อันนี้ อันใดนี่เบิ่งกูดู เห็ดหน้าแล่ติ ปัดโธ่ พุ้นน่ะ ขายาว ดอกบักใหญ่คักพี่น้อง แล้วก็มานี่เบิ่งกูดูพี่น้อง ปื๊ดโธ่ ปื๊ดโธ่ ดอกตุ้มุติมีเห็ดถ่าน เห็ดถ่านเลือด เว้าแฮงบ่ได้พี่น้อง เขาเจ้าสิพยาธิ ป๊าดที่โธ่พี่น้องเอ้ย ป่าเนี่ย ลงทุนหมุนป่ามาถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง เอากองไว้พุ้นก่อน เห็ดผึ้งอัน โอ้ย ว่าแต่ลงทุนหมุนป่าเด้พี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้จ้า คือสิว่าเสียงวิดีโอคือค่อยแท้ ยายเว้าแฮงบ่ได้ หมามันสิได้ยิน หมาย่างอยู่หนทางจ้ะพี่น้อง เขาพาหมามาย่างฝรั่ง มีแต่ดอกตุมุติมิพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง เห็ดตะไคร้ กินบ่แวงมืดพี่น้อง มันก็ดู แต่ว่าเห็ดถ่านดอกนี้คักอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่คักเพอเวอร์อยู่ พี่น้อง เบิ่งเห็ดหน้าแหล่เฒ่าเมิด เสียดายมื้อวานบ่ได้มา ผึ้งกรอบจ้ะพี่น้อง ผึ้งแม่มดนั่นแหละ งามคักพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย คือบ่งามแล้ว ไอ้ดอกนี่เด้ เฮ้ย ไคแน่อยู่นี่ จ้ะ ดอกหนึ่ง งามเนาะ เพิ่นออกอยู่มอดพี่น้อง เอาเบิ่งก่อนพี่น้อง แม่นอีหยังนี่ อุ้ย เห็ดเฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้วบ่เอาไว้เพิ่นเป็นเสี้ย พุ้นดอกนั่นเป็นตาเอาได้อยู่ พุ้น ใส่ละ พุ้น เห็ดถ่านจ้ะ <coughs> ดอกงามงามพี่น้องเนี่ย อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เพิ่นออกอยู่มอด เฮ้ย ทรงอยากเฒ่าเอาไว้นี่ซะ เบิ่งนะพี่น้อง ดอกเพิ่น มันบ่แม่นธรรมดาเด้จ้ะ ดอกใหญ่คักอีหลี งามๆอยู่พุ้นน่ะ จิตดึดจิตดิด นึ่งกินกับแจ่วแซ่บๆพี่น้องนี่ เห็ดถ่าน ซอง เห็นบ่จ้า อีกดอกหนึ่ง ใหญ่ๆ เพอเวอร์เลยพี่ ป๊าด แต่ว่าดอกนี่ทรงแก่แล้ว เอาไว้เพิ่นเป็นเสี้ยซะเป็นหยัง หาเอาดอกใหม่ต่อ น่ะ นี่ ผู้ยุยุงสิ เห็ดบ่นี่ เห็ดบ่นี่ เอ้า เห็ดเน่าแล้ว ดอกติกี้อยู่เป็นตาฮักเนาะ เห็ดถ่านเด้พี่น้องนี่ ดอกตาฮัก กำลังพอแกงดีๆพี่น้อง